สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอีฟนะคะ ครูอีฟจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยอะไร เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้เราไปชมกันเลย ไปเลย วันนี้นะคะ ครูอีฟจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยคมนาคมนั่นเองค่ะ ความหมายของคมนาคมนะคะ เป็นการเดินทางติดต่อ ขนส่งคน สัตว์ สิ่งของ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง การคมนาคมมี 3 ประเภท ได้แก่ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ความสำคัญของยานพาหนะนะคะ มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์ ทำหน้าที่รับส่งคนระหว่างบ้านกับหน่วยงาน และช่วยให้สะดวกรวดเร็วประหยัดเวลา ประโยชน์ของยานพาหนะช่วยให้เราเดินทางไปยังที่ต่างๆได้สะดวกและรวดเร็ว ยานพาหนะแต่ละประเภทนะคะ มีลักษณะและวิธีการในการเดินทางต่างกันตามความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เช่น ถนน แม่น้ำ ทะเล การเดินทางทางบก การเดินทางบนถนน โดยใช้รถชนิดต่างๆ เช่น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถไฟ เป็นต้น ยานพาหนะทางบก ได้แก่ รถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถจักรยาน รถไฟ การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางรถ ควรสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับขี่และคนซ้อน คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทุกที่นั่ง ขณะขับขี่และโดยสาร การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางรถไฟ 1. ห้ามขึ้นหรือลง ขณะที่ขบวนรถไฟกำลังเคลื่อนที่ 2. ห้ามยื่นหน้าหรือส่วนใดๆของร่างกายออกนอกขบวนรถไฟ 3. ห้ามโดยสารบริเวณหลังคา หัวต่อรถโดยสาร และบันไดรถไฟโดยเด็ดขาด การเดินทางทางน้ำ เป็นการขนส่งโดยการใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทาง เช่น เรือชนิดต่างๆ ยานพาหนะทางน้ำ เรือ เรือพาย เรือใบ การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางน้ำ เด็กๆควรใส่เสื้อชูชีพไว้ตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำนั่นเอง การเดินทางทางอากาศ เป็นการลำเลียงคน สัตว์ และสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในอากาศ เช่น เครื่องบิน จรวด เป็นต้น ยานพาหนะทางอากาศ ได้แก่ เครื่องบิน บอลลูน ยานอวกาศ จรวด การปฏิบัติตนตามกฎจราจร เด็กๆไม่ควรวิ่งเล่นบนถนนนะคะ เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ การปฏิบัติตนเมื่อข้ามทางม้าลาย ข้ามถนนบนทางม้าลาย เด็กๆควรรอสัญญาณไฟ หรือช่วงเวลาที่ไม่มีรถก่อนที่จะข้ามถนนนะคะ การปฏิบัติตนเมื่อขึ้นสะพานลอย เด็กๆควรขึ้นลงตามลูกศร เวลาขึ้นหรือลงไม่ควรผลักกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะคะ ครูอีฟก็ขอฝากกดติดตามช่องทาง บ้านสื่ออนุบาลพาเพลินนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ ผ่านช่องทางเพจ Facebook และ YouTube บ้านสื่ออนุบาลพาเพลิน เพื่อรับชมสื่อการสอนปฐมวัย by ครูอีฟ แล้วเรามาแชร์ประสบการณ์ดีๆร่วมกันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูอีฟก็ขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย